อะไรที่ไม่น่ารักไม่น่าชมน่าเกลียดมาอยากจะผลักออกไปเพราะฉะนั้นอันนี้ ท่านจึงบอกว่าต้องทำใจให้รู้ต้องทำใจให้รู้ถ้าสมมติว่า รู้ได้ว่าสิ่งที่น่ารักน่าชมมันก็อย่างนั้นเองไปเดี๋ยวมันก็มาไปเดี๋ยวมันก็ไปมันไม่เคยมีอะไรที่อยู่คงที่เลยสักอย่างเดียวใช่ไหมมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยตลอด เพราะฉะนั้นถ้าพอเวลาที่อะไรน่าเกลียดไม่น่าดูผ่านเข้ามา
ก็
ก็เห็นเป็นธรรมดาอีกเหมือนกันเพราะอะไร
เพราะเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวเขาเดี๋ยว
ไป
เออเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปมันไม่เคยอยู่นานเลย
มันเกิด
อะไรที่ดี มันก็เท่านั้นเองอะไรที่ไม่ดีมันก็เท่านั้นเองมันมีแต่ความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยใจเนี่ยให้ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันผ่านเข้ามาทั้งดีและทั้งไม่ดีทั้งชอบและทั้งไม่ชอบจิตนี้ก็ต้องเต้นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะเต้นขึ้นเต้นลงเรียกว่ากระโดดขึ้นกระโดดลงหรือว่าซัดซ้ายซัดขวาไม่มีวันได้อยู่นิ่งได้ถ้าหากว่าไม่อยากเป็นอย่างนี้ ไม่อยากเป็นอย่างนี้ก็ต้องฝึกใจให้รู้จักว่าโอ้นี่มันก็สิ่งธรรมดา มันก็เป็นของธรรมดามันเป็นเช่นนั้นเองหากว่าทำได้อย่างนี้เองเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าสามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้เช่นเดียวกับลิ้นที่อยู่ในปากงูโดยไม่ถูกพิษงูเลย
ก็อยู่กลางทะเลขี้ผึ้งได้ว่างั้นเถอะ
ค่ะ